จะปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหม ปล่อยแล้ว ตุ้ม <laughs> เห็นเข้าใจอารมณ์แล้วหรือยังคือเหมือนแบบ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับไปครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่ทะเลกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำชุดเกราะดำน้ำให้ดีกว่าเดิมโอเคป่ะฮะตอนนี้ชุดเกราะดำน้ำของเราเนี่ยฮะสามารถหายใจใต้น้ำได้ยาวนานแล้วใช่ไหมเราสามารถหายใจใต้น้ำได้นานกี่นาทีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสามารถหายใจในน้ำได้2นาทีฮะแค่นี้มันก็ดีแล้วใช่ไหมแต่ว่าในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำให้มันดีกว่าเดิมอีกนะฮะแป๊บหนึ่งนะบ้านผมเข้าทางไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค <laughs> หาทางเข้าบ้านตัวเองไม่เจอนั่นแหละฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำชุดเกราะให้ดีกว่าเดิมโอเคป่ะฮะชุดดำน้ำนั่นแหละมันจะมี quest นี้ฮะนี่ขั้นต่อไปของทำชุดดำน้ำให้ดีกว่าเดิมซึ่งมันก็จะว่ายน้ำเร็วขึ้นกว่าเดิมแล้วมันก็จะทุบบล็อกเร็วกว่าเดิมหายใจได้ยาวนานกว่าเดิมซึ่งเราจะต้องการผ้าวิเศษซึ่งผ้าวิเศษนี้หากคุณสนใจโทรหาเราตอนนี้ที่ 02666002222 สนุกอยู่คนเดียวเลยนะโอเคฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอซื้อ shulker box แป๊บหนึ่งนะฮะผมเตรียมตังค์ไว้shulker box เนี่ยฮะมันจะมีประโยชน์มากเวลาเราไปลงพวกแบบ dungeon อย่างเงี้ยนะมันจะเพิ่มพื้นที่เก็บของให้เราได้นะฮะแป๊บหนึ่งนะเรามีตังค์เราก็ใช้หน่อยแป๊บหนึ่งนะห้องนี้shulker นี้ฮะแล้วก็ ฮะโอเคได้ shulker มาฟรีอีก1อันนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยฮะเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยฮะผมได้ไปหา dungeon ได้ไปหากล่องเพิ่มเติมนะฮะเนี่ยผมได้กล่องเล็กมาอีก2กล่องผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเราค่อยมาลองไขแล้วกันฮะถ้าเกิดเวลาเราเหลือโอเคป่ะไอ้กล่องอันนี้เนี่ยฮะมันจะอยู่บริเวณเขาเรียกว่าในเรืออับปางโอเคป่ะฮะซึ่งผมคิดว่านะมันน่าจะเป็นแบบพวกแบบเรือของโจรสลัดอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละฮะเดี๋ยวเวลาเหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันฮะเรากลับมาทำชุดเกราะของเรากันก่อนแล้วกันฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะกลับมา quest ของเราตรงนี้นะฮะมันต้องการผ้าไอเนี่ยฮะ Ash S H H ออกเสียงยากเนาะ Ashen Fabric นะฮะออกเสียงเสร็จปุ๊บน้ำลายกระเด็นไปอีก2หยดนะฮะอู้ขอโทษโอเคไอ้เจ้า fabric อันนี้ฮะมันทำยังไงเริ่มต้นฮะเราต้องการตะกันก่อนโอเคป่ะฮะเรามีตะกันแล้วใช่ไหม SLAG SLAG slang SLAG โอเคครับมันอ่านยังไงผมไม่แน่ใจเอามา11อันฮะ11ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบนี้โอเค เราต้องการอะไรฮะเราต้องการ rubber sheet โอเคป่ะฮะซึ่ง rubber sheet เนี่ยก็คือแผ่นยางนั่นแหละฮะเรามีหรือเปล่า SHEET มีไม่พอฮะเรามีแค่เพียง8อันเราต้องทำเพิ่มก็ไม่มีปัญหาอะไรใช่ป่ะฮะเนี่ยก็แค่ใช้ทรายใช้ถ่านแล้วก็โรซินโอเค sand นะฮะแล้วก็โรซินเอามาฮะแล้วก็ถ่านผงถ่านแบบนี้ฮะไม่ยากนะฮะโอเคมาบริเวณตรงนี้แป๊บหนึ่งตอนนี้เรามีเท่าไหร่ละแป๊บหนึ่งนะฮะเอาไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ อ๋อขอโทษผิดโต๊ะฮะเราต้องมาโต๊ะเคมีฮะเนี่ยผมรำคาญการ craft ของแบบนี้มากเลยคือถามว่าการ craft ของแบบนี้มันลำบากกับชีวิตไหมมันก็ลำบากนั่นแหละฮะแต่ว่ามันจะเห็นป่ะฮะเวลาเรา craft ของทีเนี่ยเราจะต้องมานั่งใช้บีเกอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นการแบบป้องกันไม่ให้เรา craft ของแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสบายเกินไปเนาะโอเคเราได้มาเท่านี้แล้ว12อันเยี่ยมโอเคฮะเราต้องการอะไรอีกฮะไหนดูซิตอนเนี้ยเราต้องการอะไรอีกฮะ ตาข่ายโอเคเรามีตาข่ายอยู่แล้วเท่านี้ ฮะโอเคครับยอดเยี่ยมมัน craft ง่ายอะไรขนาดนี้เลยใช่ไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกฮะมันก็อาจจะยากนั่นแหละนี่ใช้อะไรอีกนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช่ไหมโอเคครับเอา3อย่างมาโซเดมาคอมแบบนี้ ฮะเป็นแมวอะไรกะขาดอะไรกะฮะฮะโอเคครับ craft มา22อันฮะแบบนี้ สุดยอดอย่างง่ายดายฮะและไอ้24อันเนี่ยฮะมันทำอะไรได้บ้างฮะรับของรางวัลครับปามโอเค นี่ฮะมันเริ่มจากอะไรเนาะไหนดูสิฮะอันนี้เขาเรียกว่าตีนกบใช่ไหมฮะตีนกบตีนตุ๊กแกตีนกบตีนกบตีนกบตีนตุ๊กแกมันจะแบบแปะแอะแอะแอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้ตีนกบเอาไว้สำหรับว่ายน้ำฮะมัน craft ยังไงฮะเริ่มต้นก็คือใช้ของเก่าแบบนี้ใช่ไหมฟินฟินฟินอันนี้ป่ะฟินอันนี้ป่ะโอ้ใช้ของเก่ามาอัปเกรดได้ น่าสนใจเฮ้ยอย่างงี้ก็ไม่ยากดีใช่ไหมฮะก็แค่เหมือนเอาของเก่าเนี่ยฮะเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ยฮะมาเพิ่มแบบนี้เห็นป่ะฮะก็ได้เป็นของใหม่ ก็ดีไม่ต้องมานั่ง craft ไปตั้งแต่ต้นนะฮะเสียเวลากับชีวิตดังนั้นถอดมาเลยโอเค มาเริ่มจากเขาเรียกอะไรนะตีนกบก่อนเลยฮะมันดูพูดไม่สุภาพเนาะตีนกบเท้ากบมันก็ไม่ใช่อ่ะ <laughs> คือศัพท์มันเรียกแบบนี้ฮะตีนกบโอเคครับก็เหมือนแบบเวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไรตีนไก่ใช่ไหมฮะแล้วเรามาพูดเรื่องนี้ทำไมเนี่ยฮะโอเคครับเดี๋ยวขอ craft ของแป๊บหนึ่งครับเนี่ยอย่าชวนคุยเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยคุยมากแล้วเป็นไงลืมนะเมื่อกี้เรา craft ถึงไหนแล้วไม่รู้โอเคได้รองเท้าว่ายน้ำมาเรียบร้อยโอเค รับของรางวัลเย้ มีอะไรอีกฮะมีหมวกดำน้ำใช่ไหมฮะหมวกดำน้ำโอ้ ง่ายแสนง่ายเอ๊ะแป๊บหนึ่งนะมัน craft ยังไงนะฮะอ๋อโอเคฮะก็ไม่ได้ยากอะไรใช้อุนจินะฮะ ทำไมต้องใช้อุนจิด้วยฮะอ๋อใช้ ink sac ก็ได้ใช้ ink sac ดีกว่านะเพราะว่าเวลาเราใช้อุนจิเนี่ยฮะในการ craft ของแล้วแบบเข้าใจไหมมันเป็นที่สวมหมวกดำน้ำเราอะแล้วมัน craft มาจากอุนจิอะเข้าใจป่ะแล้วมันให้ feeling แบบ อุนจิอย่างนั้นเหรอใช้เป็น ink sac ธรรมดาแล้วกันเนาะเดี๋ยวแบบเข้าใจไหมสวมหมวกดำน้ำอยู่เงี้ยสวมหมวกเสร็จปุ๊บเฮ้ยกลิ่นอะไรเหม็นๆเอ๊ะอุนจินี่หว่าเรามีไหมเนี่ย ink sac ink sac เราไม่มีด้วยอ่ะไอ้ตายเลยเราจะต้อง อะไรนะ TUD เหรอตูดอ่ะเดี๋ยวใช้อุนจิก็ได้ เราไม่มี ink sac จริงดิเรามี ink sac ไหมฮะเรามีสีดำไหม BLACK ไม่มีเรามี ink sac ไหมไม่มี อุนจิก็ได้อี โอเคครับมา craft ของต่อเลยแล้วกันคือเข้าใจไหม ink sac เราไม่มีดังนั้นก็ใช้อันนั้นไปก็ได้เนาะโอเคฮะเริ่มต้นจากหมวกดำน้ำแบบนี้ ฮ่าเยี่ยมรับของรางวัลรับสิครับโอเค รับของรางวัลหาดาและมีอะไรอีกฮะกางเกงว่ายน้ำนะฮะกางเกงว่ายน้ำเนี่ยฮะมันจะทำให้เราขุดบล็อกหรือ อะไรเนี่ยทำให้เราขุดบล็อกใต้น้ำได้เร็วมากขึ้นนั่นเองฮะวิธีการ craft ก็ไม่ได้ยากอะไรฮะแบบนี้โอเคกางเกงแบบนี้แล้วก็อย่างนี้ ฮ่าสุดยอดรับของรางวัล มันช่างง่ายเหลือเกินเนาะช่วงนี้มีอะไรอีกฮะที่ดำน้ำนะฮะออกซิเจนนั่นเองฮะถังออกซิเจนนี้เนี่ยฮะมันจะทำให้เราหายใจใต้น้ำได้ยาวนานมากขึ้นนั่นเองฮะมันจะหายใจได้จากเท่าไหร่นะจาก2นาทีก็เป็น4นาทีฮะน่าสนใจวิธีการ craft ยากไหมยากไหมยากไหมไอ้จ้า ก็ยากนิดนึงนั่นแหละฮะอันดับแรกฮะเราต้องการแผ่นอลูมิเนียมซึ่งเรามีแผ่นอลูมิเนียมหรือเปล่าขอลองหาดูในนี้แป๊บนึงไหนดูสิฮะแผ่นอลูมิเนียมมีไหมอลูมิเนียม ฮะมีอยู่2อันไม่พอฮะเดี๋ยวนี่เราได้ของอะไรมาเนี่ย <laughs> Sensor display เดี๋ยวมันมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมมือลั่นแป๊บหนึ่งนะมันเพื่ออะไรอะฮะ sensor display what จอโทรทัศน์อย่างนี้เหรอฮะเรารับชมทีวีดิจิตอลได้ไหมฮะประเทศไทยเนาะดิจิตอลประเทศไทยนี่แบบสัญญาณไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวนี้เราดูอะไรกันเดี๋ยวนี้เราดู YouTube ใช่ป่ะเราดูทีวีออนไลน์กันเดี๋ยวนี้ดิจิตอลทีวีไม่ค่อยจะดูกันแล้วอะเอาจริงๆเอาไงกับทีวีอันนี้ดีนะฮะเก็บไว้ก่อนละกันนะฮะเผื่อรับชมแบบ True Vision ได้นะฮะสวัสดีครับคุณหนูเชฟฝากทำแผ่นอลูมิเนียมหน่อยนะครับคุณหนูรบกวนด้วยนะงุงงี้งุงงี้นะครับเราเป็นแมวเราก็ต้องใช้แรงงานหนูนะฮะเป็นแรงงานที่ดีมากๆนะฮะนี่ครับได้มาแล้วแผ่นหนึ่งโอเค เร็วคุณหนูเร็ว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 หน่อยเดี๋ยวจับกินเลยนี่ โทษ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 อย่าไปกดขี่เขาอย่าไปเร่งเขาเดี๋ยวเขางอนแล้วเขาไม่ทำงานให้เรานี่เป็นเรื่องเลยเนาะโอเคครับได้ของมาเรียบร้อย ครับของกันต่อได้เลยฮะเริ่มต้นแป๊บนึงนะมันถึงไหนแล้วเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลแผ่นอลูมิเนียมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมต่อไป Fluid Extractor เรามีปะ Fluid Extractor F Extractor ไม่มีอีก F L U I D Extractor กว่าจะมาคราฟของแต่ละอัน ฮะเรามีท่อไหมนะท่อมีไหมเรามีท่อนะฮะเยี่ยมเรามี copper gear ไหมอ่ะ COPPER อู้ฟ้าประทาน copper gear มาให้เราคือของพวกนี้เนี่ยฮะคือผมไปลงดันโอเคป่ะก็คือลงดันพวก ตรงนั้นน่ะนั่นแหละฮะผมไปเคลียร์มาหมดแล้วได้ของมาเต็มเลยโอเคป่ะฮะเนี่ยของในกล่องผมเลื่อนให้ดูเลยว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่ลองดูฮะเนี่ยก็จะมีทั้งของดีแล้วก็ขยะนะฮะก็จะมีของแปลกๆเยอะไปหมดเลยนะฮะก็อาจจะมีประโยชน์สักวันแหละมั้งเนาะโอเคแล้วก็มา craft แบบนี้แล้วก็แบบนี้ได้ Fluid Extractor แล้วต่อไปฮะเราจะต้องทำแทงออกซิเจนตรงนี้ฮะซึ่งมันจะต้องใช้แผ่นตะกั่ว1 2 3 4 5 6 7 ใช้แผ่นตะกั่ว7อันซึ่งเรามีหรือเปล่า LEA ไม่มีนะฮะโอเคครับทำเพิ่มแป๊บหนึ่งฮะ7อันนะฮะคุณหนู ช่วยทำแผนหน่อยหนูใช้แรงงานหนูอีกแล้วคือทุกวันนี้ใช้แรงงานหนูมันง่ายกว่าคือถ้าเราไม่ใช้แรงงานหนูเนี่ยฮะเราก็จะใช้ไอ้เจ้าเครื่องจักรที่มันปึ้งปึ้งจำได้ไหมฮะมันจะเสียงดังมากแล้วมันแบบมันวุ่นวายนะไอ้เครื่องนั้นน่ะนั่นอันนั้นนะฮะเป็นอะไรที่เสียงดังมากแล้วกว่าแบบจะใช้งานได้อย่างเงี้ยต้องเติมน้ำต้องใส่ถ่านแบบโอ้ใช้งานลำบากมากเลยฮะใช้แรงงานหนูของเราเนี่ยแหละฮะดีที่สุดแรงงานหนูของเราเนี่ยมันก็แบบเข้าใจไหมเป็นแรงงานฟรีมันอาจจะช้านิดนึงแต่มันก็ฟรีอ่ะเข้าใจป่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะขอบคุณคุณหนูมากนะครับบ๊ายบายนะเราไปคาบของเรากันต่อเลยแล้วกันฮะเราต้องการอะไรอีกนะกระจกวิเศษโอเคใช่ เนี่ยฮะเราต้องการกระจกอันนี้ ฮะโอเคครับครับโอเคเสร็จเรียบร้อยฮะแล้วเราก็มาตรง นี้แบบนี้ขาดอะไร Fluid Extractor โอเคครับใจเย็นๆฮะ craft แบบนี้แล้วเราก็ craft แบบ นี้โอเคครับได้ Fluid Extractor มาแล้ว แล้วเราก็ทำแบบนี้ฮ่าเสร็จเรียบร้อยโอ้เรียบร้อยฮะครับของเสร็จเรียบร้อยใส่เข้าไปแบบนี้เลยโอ้เย่สุดยอดผมนั่นมีจมูกแล้วน่าเศร้าสวัสดีครับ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  <laughs> เราเป็นชุดดำน้ำอย่างเป็นทางการแล้วหายใจใต้น้ำได้ยาวนานมากๆฮะเราต้องไปดำน้ำเล่นดีกว่านะฮะ หายใจได้ยาวนานมากเลย หายใจได้ยาวนานจริงๆนะเนี่ยเห็นป่ะดูด้านซ้ายล่างเห็นป่ะฮะได้เวลาได้เท่าไหร่เนี่ยได้240กว่าเฮ้ยมันเยอะกว่า240อีกนะเนี่ยดูดิหายใจได้แบบยาวนานมากอะฮะเราสามารถดำน้ำแบบไปไกลๆได้เลยเห็นป่ะเราสามารถไปแบบตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยเพิ่มเติมคือเราว่ายน้ำเร็วกว่าเดิมด้วยเห็นป่ะฮะนี่คือการว่ายน้ำหรือเดินในน้ำก็ไม่รู้เหมือนกันมันคือการว่ายน้ำ <laughs> นั่นแหละฮะมันคือการว่ายน้ำมันทำให้เราว่ายน้ำได้เร็วกว่าเดิมเห็นป่ะผมสังเกตอีกหนึ่งอย่างฮะนี่คือปลาหมึกถูกต้องไหมฮะเขาเรียกว่า rocket squid ใช่ไหมเรียกว่า rocket squid ใช่ใช่ฮะ rocket squid ซึ่งพอการเวลาผ่านไปเนี่ยฮะมันจะสั่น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 แล้วมันก็จะพุ่งเหลาโอเคป่ะฮะซึ่งตอนที่มันจะ หันหน้าหนีทำไมเนี่ยซึ่งตอนที่มันจะสั่นเนี่ยฮะหน้าตามันจะเป็นแบบ เดี๋ยวรอดูแล้วกันผมเพิ่งเห็นจะหันหน้าหนีทำไมเนี่ย รอมันเต็มตัวปล่อยพลังขึ้นต่อแป๊บหนึ่งฮะ เร็ว อ่ะเร็วผู้ชมรออยู่เร็วอย่าหันหน้าหนีสิปะโถ คุณปลาหมึกครับคุณจะปล่อยพลังขึ้นเต่าวันนี้ไหมฮะ <laughs> แล้วก็หันหน้าหนีจังเลยเนี่ยอ่ะตบมันสักรอบหนึ่งอ่ะตบอ่ะเผื่อมันจะปล่อยพลังขึ้นเต่าตบจะปล่อยไหมปล่อยไหมเดี๋ยวแมวบ่นแล้วเนี่ยแมวบ่นแล้วเนี่ยอ่ะจะปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหมอ่ะปล่อยแล้ว ตุ้ม <laughs> เห็นเข้าใจอารมณ์แล้วหรือยังคือเหมือนแบบปล่อยแล้วนะ นะฮะเห็นป่ะฮะหน้าปลาหมึกได้อารมณ์จริงๆนี่มาว่ายน้ำเล่นนะเนี่ยฮะเพราะอะไรฮะเราได้ชุดเกราะว่ายน้ำดีใช่ป่ะฮะมาว่ายน้ำเล่นนิดนึงนะฮะเก็บของที่ไม่จำเป็นแป๊บนึงนี่ฮะของไม่จำเป็นฮะเก็บไปก่อนมีอะไรอีกเนี่ยฮะของในตัวมันเต็มค่อนข้างเร็วอะเข้าใจไหมฮะอ่ะเดี๋ยวขอเก็บเงินแป๊บนึงนะฮะ wallet นะฮะ ฮะเก็บเงินไว้แป๊บนึงขอบคุณฮะเรามาเปิดของในกล่องอันนี้กันดีกว่าฮะว่ามันเป็นกล่องอะไรอย่างอันนี้เนี่ยฮะผมเดานะมันน่าจะเป็นกุญแจทองซึ่งเรามีกุญแจทองอยู่แล้วล่ะฮะ KEY นี่ฮะกุญแจทองน่าจะเปิดได้แหละมั้งนะฮะลองดูมันมีกุญแจอะไรบ้างเนี่ยมันมีกุญแจอะไรบ้างมีกุญแจ Wither มีกุญแจ อะไรเนี่ยกุญแจ gem ฮะกุญแจเหล็กโอเคครับลองดูแล้วกันฮะว่าเราจะเปิดได้ไหม1 2 3วุบ1 2วุบ โอเคครับเราสามารถปลดล็อกได้ด้วยดีดีดีอันเนี้ยพอเราปลดล็อกเสร็จเนี่ยฮะเราจะได้แม่กุญแจสีทองมาอย่าไปคลิกขวาที่กล่องอันนี้อีกนะเดี๋ยวมันล็อกอีกรอบหนึ่งฮะถ้าเป็นไปได้นะผมแนะนำนะโยนทิ้งลงทะเลไปเลยฮะมันไม่จำเป็นฮะ ถุยนะฮะโยนไปเลยฮะไม่ต้องไปเสียดายเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับเราฮะลองเปิดกล่องดูนะ1 2 3แทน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 เอ๊ะ ทำไมผมเอ๊ะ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  เอ๊ะอ๋อ <laughs> จะบ้าตายท่านผู้ชมฮะดูตรงนี้นิดนึงฮะข้างหน้าเนี่ยฮะมันมีแป๊บหนึ่งนะตึ๊บตึ๊บนี่เห็นป่ะข้างหน้าตรงเนี้ยเราปลดล็อกไปแล้วนี่ใครสั่งใครสอนให้มาล็อกข้างๆตรงนี้อีกดูเห็นป่ะฮะ มีกุญแจล็อกเหล็กอีกอ่ะแล้วก็มีกุญแจล็อก spider อีกจะบ้าตายโอ้โหแค่กล่องแค่นี้มันจะล็อกอะไรกันนักกันหนาเนี่ยแต่ว่าในนี้ต้องมีของดีแน่ๆเลย โอเคมันต้องการกุญแจเหล็กใช่ไหมเรามีฮะiron key iron นะฮะโอเคฮะ iron key iron โอเคฮะคลิกขวาแบบนี้อ้าว what the mail นี่มันกุญแจ ก็มันก็คือกุญแจเหล็กปะแล้วทำไมกุญแจถึงพังซะงั้น what เราต้องทำกุญแจเหล็กเพิ่มเติมแล้วล่ะฮะทำไมกุญแจมันพังอ่ะ งอนจริงอะเนี่ยโอเคฮะเอาบล็อกเหล็กออกมาแล้วก็ treasure tool เรามีไหมเรามีบล็อกเหล็กอยู่แล้วโอเคครับเราทำกุญแจเหล็กเพิ่มเติมแบบโอเคฮะทำแบบนี้เอาเหล็กออกมาแบบนี้แล้วเราก็โอเคครับพามเรียบร้อยฮะลองไขดูอีกรอบหนึ่งฮะ1 2 3เฮ้ยโอเคครับยอดเยี่ยมได้แล้วโยนทิ้งนะฮะถุยโยนทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายโอเคแล้วไอ้เจ้ากล่องนี้ล่ะฮะมันล็อกอะไรยังไงเนี่ยผมขอดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันล็อก2รอบ นี่ผมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะเนี่ยว่ามันมีล็อกอะไรเยอะขนาดนี้ลองดูแป๊บหนึ่งสิ ฮะโอเคฮะมีกุญแจล็อกอะไรอีก ไม่มีนะฮะอันนี้เป็นแค่กุญแจล็อกแมงมุมอย่างเดียวนะฮะลองดูสิฮะว่ากุญแจแมงมุมทำยังไง Spider Key โอเค Spider Key อยู่ไหนอะ Spider Key ฮะวิธีการทำ Spider Key ก็ไม่ได้ยากอะไรมั้งก็คือใช้กุญแจเหล็กบวกกับ Glowstone Dust ตาแมงมุมแล้วก็ Treasure Tool เรามีตาแมงมุมฮะเพราะเราไปลงเหมืองมาจำได้ปะดังนั้นทำกุญแจเหล็กออกมาแบบนี้แป๊บหนึ่งนะเราไม่มีเหล็กบล็อก ฮะทำกุญแจเหล็กแบบนี้1อันและหลังจากนั้นทำแบบนี้ทาดาเสร็จเรียบร้อย มันช่างง่ายดายซะเหลือเกินฮะเราลองมาขายดูแล้วกันฮะว่าจะได้อะไรเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เริ่มจากอันไหนดีเอากล่องนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันล็อกแค่อันเดียวของมันอาจจะแบบมูลค่าน้อยกว่าลองดู1 2 3ปุ๊บ มาดูกันฮะว่าจะได้อะไรยังไงอันนี้ผมโยนทิ้งไปเลยนะจุ้ยนะฮะลองเปิดแล้วนะ1 2 3ทัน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  ของดีไหมเนี่ย ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคครับก็ถือว่าของฟรีแล้วกันนะฮะลองมาเปิดอันนี้อีกหนึ่งอันสิทัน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 อ่ะด้านนี้ทัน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 โอเคลองดูสิว่ามันคืออะไร1 2 3แฮม ของไม่ดีเลยอ่ะเห็นป่ะอะไรคุกกี้อีคุกกี้โยนทิ้งถุยนะฮะมีอะไรอีกฮะมียาหายตัวก็ไม่รู้จะหายตัวไปทำไมเหมือนกันฮะมี gunpowder มีอันนี้ ender pearl น้ำตาลเพื่อน้ำตาลเราไม่จำเป็นนะฮะเรามี sugar cane เยอะมากฮะดังนั้นถุย bye bye รองเท้าหนังเพื่อโยนทิ้งฮะชุดเกราะทองเวอร์ชันนี้ยังไม่มี piglin ใช่ไหมฮะยังไม่นี่หมายความเวอร์ชันอะไร 1.12 ยังไม่มี piglin ฮะดังนั้นโยนทิ้งถุย sugar cane เรามีเยอะแล้วถุยสรุปแล้วกล่องพวกนี้ กล่องพวกนี้ไม่มีประโยชน์เอาซะเลยฮะไปลง dungeon ยังมีประโยชน์กว่าอีกอะ แล้วก็กล่องพวกนี้ผมจะทำยังไงกับชีวิตใช่ไหมฮะผมคิดว่าผมก็คงจะโยนทิ้งนั่นแหละฮะมันไม่จำเป็นเอาซะเลยฮะโยนทิ้ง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 ทุย bye bye สรุปแล้วเราเปิดกล่องทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะของไม่ดีเท่าที่ควรแล้วนี่มันเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญแท็กเกอร์เหรอเหรียญตัวที เหรียญทองตรงนี้ให้โยนลงไปใน wishing well wishing well ก็คือบ่อน้ำอธิษฐาน บ่อน้ำอธิษฐานอย่างนั้นเหรอแล้วบ่อน้ำอธิษฐานเราจะไปหาจากไหนฮะ WI wishing well เราสามารถทำบ่อน้ำได้ไหมทำไม่ได้โอเคฮะเรามารับของรางวัลแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะนี่ฮะรับของรางวัลแบบนี้ได้สมุด enchant ปุ๊บ Deep Strider ก็โอเคนะทำให้เราเดินใต้น้ำได้เร็วขึ้น เก็บเอาไว้ก่อนละกันนะเก็บ quest ต่อไปเขาให้ทำอะไรเนี่ยฮะเขาให้เราตามหา shipping scale ซึ่งมันจะอยู่ใน dungeon แล้วก็ loot chest มันต้องการทั้งหมด 22 อัน ผมว่าเรามีเกินนะ ผมไปลง dungeon มาแป๊บหนึ่งนะ scale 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 นี่ไงโอ้โหมันต้องการกี่อัน มันต้องการ 22 อันเราได้มาเท่าไหร่ครับ 80 อันมาเลยครับ รับของรางวัล อย่างง่ายดายอ่ะเอาจริงนะฮะการที่เราลงเหมืองเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ง่ายดีคือเราโชคดีด้วยแหละเพราะว่าอะไรฮะนี่เห็นป่ะฮะตรงนี้ก็มี dungeon คือ dungeon เนี่ยฮะมันอยู่ติดติดกันเลยไงดังนั้นเราก็สามารถแบบเข้าถึงได้ง่ายๆอะไรเงี้ยนะ โอเคครับรับของรางวัลฮะรับของรางวัลท้าดาได้มาอีก5 บาท แป๊บนะเราสามารถอัปเกรดชุดได้อีกใช่ไหมเห็นป่ะฮะมัน craft ง่ายเฮ้ยต้องจัดแล้วล่ะอย่างงี้เอามา <laughs> เอาจริงนะในคลิปนี้เขาเรียกว่าไงเราอัปเกรดชุดดำน้ำแบบ combo เลยเนี่ยคือตอนเนี้ยถามว่าดีแล้วใช่ไหมเนี่ยดำน้ำได้ตั้ง4 นาทีดีแล้วใช่ไหมใช่ทำให้ดีกว่านี้อีกจัดไปฮะก็เอามา craft แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบนี้แบบนี้ยังไงยังไงฮะ craft ยังไงแป๊บหนึ่งนะฮะมัน craft แบบนี้โอเค เย้ เอา แป๊บหนึ่งนะทำไมมันไม่ได้ของล่ะอ๋อเราต้อง craft กางเกงก่อนขอโทษโอเคฮะทำกางเกงแป๊บหนึ่งฮะ กางเกงกางเกงกางเกงแบบนี้แล้วก็แบบนี้รับของรางวัล สุดยอด นี่ด้วยนี่ด้วยอันนี้ด้วยรองเท้ารับของรางวัลอีก5 บาทอันนี้ก็ได้มาอีก night vision ฮะทำหมวกดำน้ำด้วยหมวกดำน้ำหมวกดำน้ำหมวกดำน้ำทำได้ด้วยการใช้ อุนจิอ๋ออีกแล้ว ใช้อุนจิกับกระจกวิเศษ ก็ได้ผมว่าคนทำ mod อันนี้เนี่ยเขาจะต้องมีความสุขอะไรกับอุนจิแน่ๆเลยฮะคือเข้าใจไหมมันจะมี item ในเกมสักกี่อันที่ว่าแบบอุนจิมีประโยชน์อย่างเงี้ยโดยเฉพาะทุกวันเนี้ยเนี่ยไอ้เจ้าอาหารอะไรนะบราวนี่อย่างเงี้ยฮะเราให้หนูมันเอาไปแปลงเป็นอาหารใช่ไหมฮะมันใช้อะไรฮะใช้อุนจิแปลงเป็นบราวนี่ให้ตายเถอะเป็นอาหารพันธุ์ไหนเนี่ย โอเคครับอัปเกรดอันนี้นิดนึงแบบนี้ถาดา เย่อัปเกรดกันอย่างรวดเร็วเลยฮะ แล้วของรางวัลอู้น่าสนใจได้ capacitor นี้ด้วยฮะ และไอเทมสุดท้ายฮะก็คือแทงออกซิเจนอันนี้นั่นเองฮะ แทงออกซิเจนเนี่ยฮะ craft ยากสุดแล้วล่ะ เชื่อว่าอย่างนั้น นี่ไง ใช้ large tank อีกแล้ว โอ้ย ใช้ Syngalanium plate อะไรเนี่ย เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ มันใช้แผ่น แป๊บหนึ่งนะ มันใช้ เอ๊ะ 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 ใช้แผ่นอันนี้ใช่ไหม ซึ่งแร่อันนี้ทำได้โดยการยังไง ฮะ ฮะ ฮะทำยังไง ทำยังไง ทำได้โดยการเอา redstone เหมือนเดิมอีกแล้ว ก็คือเอา redstone เอาผง silver แล้วก็ผง copper มารวมกัน คือไอ้เจ้าเตาอันนี้ช่วยเราไม่ได้นะฮะ น่าเศร้าโอ้โหเราค้ามาทำไมทั้งสองเตาเนาะ มาเริ่มจากไอ้เจ้าแผ่นนี้ก่อนเลยแล้วกันฮะ ไอ้เจ้าแผ่นอันนี้เนี่ยฮะ ต้องใช้กี่อันนะ1 2 3 4 5 6 7 ต้องการ 7 อันใช่ไหม เราดูซิว่าเรามีไอ้เจ้าอันเนี้ยในคลังของเราเราหรือยังฮะ S I N มันสะกดยังไงนะ S I N G S I G เรามีกี่อันฮะ เรามี 8 อัน ใช้ 7 อันนี่อู้พอ โอเค ขอบคุณนะฮะ ใช้ 7 อันใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราเอาไปให้หนูของเราเนี่ยฮะ แทะเหมือนเดิมแล้วกัน เนี่ยให้หนูเชฟของเราฝากด้วยฮะ ฝากแทะอันนี้ให้ด้วยนะนะนะทำเป็นแผ่นให้ด้วย โอเค ฮัลโหล คุณหนูครับ แทะสิครับ <laughs> หนู หนู ไม่แทะเหรอ อ่ะฝากแทะด้วย ต้องป้อนให้มันนะฮะ รอแป๊บหนึ่งฮะ รอ โอเคฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว มา ขั้นตอนสุดท้ายฮะ เริ่มเลยละกัน กดตรงนี้อ่าฮะ ใช้ blacksmith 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 เตาตรงนี้อ่าฮะอ่าฮะ ครับ ยากครับ เย็นจังเลย โอเคฮะ เริ่มต้นแบบนี้ โอเคครับ เราได้ถังออกซิเจนมาเรียบร้อย และขั้นตอนสุดท้ายครับ ทุกอย่างครบเป็นที่เรียบร้อยครับฟ้าบถังออกซิเจน สามารถดำน้ำได้ 480 วินาทีฮะ เท่ากับกี่นาทีเนี่ย 6 8 48 ดำน้ำได้ 8 นาทีอู้เฮ้ยมันยาวนานเหมือนกันนะเนี่ยฮะ ดำน้ำได้ขนาดนั้น โอเคครับ ใส่ชุดแล้วนะฟ้าบฟ้าบฟ้าบแล้วก็ฟ้าบอู้ชุดดำน้ำของเรามีความสวยงามไหม ก็มีความสวยงามดีนั่นแหละฮะ ไปว่ายน้ำเล่นกันดีกว่าฮะ โอเคหวัดดีฮะ ไหน อู้เฮ้ยมันเร็วนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย น่าสนใจ <laughs> ดำน้ำเร็วมากเลยฮะ แล้วเขาบอกว่ามันจะทุบบล็อกใต้น้ำเนี่ยฮะ เร็วกว่าเดิมด้วย ดังนั้นลองดูซิ แบบนี้ปึ๊บ อู้มันเร็วเหมือนภาคพื้นปกติเลยฮะ ดีดีดีชอบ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  เอาดิดำน้ำได้ตั้งแบบเกือบ10 นาทีอย่างเงี้ยฮะ จะทำอะไรอะใช่ป่ะฮะ ยิงปลาหมึกเล่นแล้วกันฮะ หมั่นไส้ ตัวเมื่อกี้ป่ะเนี่ยฮะ ตัวเมื่อกี้ป่ะ ปุ๊บ โอเค อะไรเงี้ย อุนจิอีแล้วดูไอเทมอันนี้ดิฮะ รูปร่างลักษณะมันดูแบบหน้าแบบขยะแขยงเนาะ ดูดิฮะ มันเป็นขนสีแดงๆ แล้วมันแบบดึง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 มันเต้นได้ด้วยแบบ เห็นแล้วแบบคันไม้คันมืออยากจะเอามือไปเกามากเลยแต่ยังไงก็ตามนะฮะคลิปนี้ฮะนี่ฮะชุดดำน้ำของเราดีมากๆเอาจะถอดทำไมล่ะฮะโอ้โหนี่ฮะยังไงก็ตามครับคลิปนี้ครับเราสามารถดำน้ำได้เป็นเวลาค่อนข้างยาวนานแล้วดังนั้นคลิปนี้ครับแหมน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับปิดคลิปนี้ให้วันนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ได้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบ๊าย เดี๋ยวในคลิปถัดไปฮะเราจะไปสำรวจใต้ท้องทะเลกันโอเคป่ะฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย